คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนติดฟิล์มกันรอยหลังเครื่องแบบละเอียดกันค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น iPhone 16 Pro Max ค่ะ ฟิล์มที่แนะนำให้ติดนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มกันรอยอ้อมขอบแบบ A ค่ะ ถ้าของที่ร้านเนี่ยจะเป็นแบบ A นะคะ แบบ A ก็คือเป็นฟิล์มกันรอยที่ตอนขึ้นขอบข้างเนี่ย ฟิล์มจะคลุมหมดทุกขอบเลยนะคะ แล้วฟิล์มที่ทางร้านแนะนำให้ติดก็คือฟิล์มด้านนะ เพราะว่าฟิล์มด้านเนี่ยเวลาที่ติดลงไปแล้ว แล้วถ้าเราไปใส่เคสใส เคสกับฟิล์มเขาจะไม่ดูดกันค่ะ วิธีติดก็คือให้เราแกะออกมาจากเบ้านะ ทางร้านเนี่ยก็จะแกะฟิล์มออกมาให้ตรงขอบๆแล้วนะคะ พอเอาออกมาก็เอากล้องออก เอาตรง Apple ออกนะคะ แล้วก็วัดทาบลงไปค่ะ วิธีวัดของทางร้านก็จะดูที่มุมนี้ก่อนเป็นหลัก มุมนี้ มุมนี้ ถ้ามุมตรงโลโก้ Apple ก็จะตรงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการรีดได้เลย ในแพ็คสินค้าเราก็จะมีไม้รีดไว้ให้ด้วยนะคะ ให้เรากดไว้ตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่าฟิล์มอาจจะพืดเพิดได้นะคะ แบบมันจะดิ้นได้นะคะ ค่อยๆกด แล้วก็ตรงช่วงโลโก้ Apple อ่ะ กดเบาๆนะคะ แล้วก็พอเลยช่วงโลโก้ Apple ก็ให้รีดไปเลยค่ะ รีดลงน้ำหนักนิดนึง แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็รีดให้เขาแนบๆไปอีกนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ ตรงแผ่นจังหวะเนี้ย จังหวะตรงมุมกล้องเนี่ย ให้เราเอามือจับช่วยออกมาด้วยนะ เพราะว่าฟิล์มมันจะอยู่ตรงมุมกล้องตรงอะไรนี่นะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราใช้ไม้รีดนี่แหละค่ะ รีดไปบนฟิล์มอีกทีนึงนะคะ ย้ำๆให้ฟิล์มเนี่ยแนบสนิทกับเครื่องมากที่สุด เพราะต้องบอกเลยว่าฟิล์มไฮโดรเจลของโฟกัสนะคะ บางล็อตเนี่ยก็แนบกับเครื่องได้ดีมาก บางล็อตก็อาจจะลื่นๆหน่อย อาจจะต้องยกรีดซ้ำอีกนิดนึงนะคะ หน่อยก็คุณถ้าลูกค้าซื้อไปติดเองที่บ้านเนี่ย ต้องใจเย็นๆนะ เสร็จแล้วให้เรา หาสกอตเทปหรือเทปอะไรก็ได้นะคะ เทปที่แถมไปให้ก็ได้นะคะ ค่อยๆยกฟิล์มค่ะ ปึ๊บ ค่อยๆยกนะ นี่ ตรงหัวเนี่ยใช้นิ้ว แตะไปที่สันเครื่องอย่าให้โดนฟิล์มนะ แล้วก็เวลาจะยกถึงสุดค่อยๆยกเพราะว่าฟิล์มมันจะไม่แปะลงไปติดกับขอบก่อนนะคะ ไม่งั้นเราจะแก้ยาก นี่ขนาดเราตั้งใจรีดนะ เห็นไหม ฟิล์มยังแบบเผยอขึ้นเล็กน้อยเลย แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะฟิล์มพวกเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะเซ็ตไปกับตัวเครื่องเองค่ะ แต่ว่าถ้าเรารีดได้แนบสนิท มากๆอ่ะ มันก็ทำให้แบบช่วยให้มันเรียบไวขึ้น แล้วติดเสร็จแล้วมันก็สวยงามเลยนะคะ ก็ให้เราใช้ไม้รีดเนี่ย รีดอีกทีหนึ่ง รีดไปเลย ตรงโลโก้ Apple ก็ค่อยๆรีดนะคะ มันจะเสีย มันจะชอบเสียตรงเนี้ยเนี่ย เราก็ค่อยๆรีดนะคะ อันนี้มีฟองอากาศนิดหน่อยไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่า อุ๊ย เราจะต้องยกรีด ถ้ามันเป็นฟองนิดหน่อยไม่ต้องยกรีดนะคะ เดี๋ยวฟิล์มเขาจะเซ็ตไปเอง เดี๋ยวเราจะมา รีดลงขอบกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย มันจะมีเป็นความเป็นคราบเป็นอะไรไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ลงขอบเนี่ยวิธีรีดนะ ให้เราเช็คงานก่อน ก่อนที่เราจะลงฟิล์มติดฟิล์มเนี่ยให้เราเช็ดหลังเครื่องเช็ดขอบอะไรให้ดีนะ แล้วก็เอานิ้วเรานี่แหละค่ะ เช็คอีกทีหนึ่งว่า ไม่มีฝุ่นนะ แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้ว รีดลงไปค่ะ รีดอย่างนี้ให้แบบ ให้มันแนบกับสันเครื่องนะ ปึ๊บ แนบลงไปค่ะ วิธีการจับฟิล์มของพี่ภัคนะคะ พี่ภัคเนี่ยจะจับตรงโลโก้ Apple ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีฟิล์มหรืออะไรใช่ไหม point เราก็จับอย่างนี้ มันจะทำให้แบบเวลาจับอย่างเงี้ย มันจะไม่มีรอยนิ้วมือเราไปที่อื่น มันไม่เป็นคราบนะคะ มันไม่สวย ทำให้ฟิล์มเรารู้สึกเรียบ ได้เยอะที่สุดเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ รีดลงไปเลย โดยส่วนตัวแล้วอ่ะที่ร้านอ่ะจะชอบติดแล้วก็ชอบขายแบบที่มันเว้าตรงปุ่มตรงนี้ไปเลย ไม่เจาะเป็นรูตรงปุ่มนะคะ เพราะว่าเวลาที่ใส่เคสถอดเคสอ่ะมันไม่เพลิดดีค่ะ มันไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่เพลิด มันไม่สะกิดขึ้นนะคะ อันนี้ที่ขอบข้างนะคะ ก็ค่อยๆรีดเลยค่ะ เช็คอย่างเดียวค่ะ ที่ขอบเนี่ยติดง่าย แต่ว่าเช็คอย่างเดียวว่า มันแนบที่สุดแล้ว แล้วก็ไม่มีฝุ่นนะคะ ตรงมุมก็เอานิ้วค่อยๆรีดลงไปอย่างนี้เลย อย่างนี้ ทำให้เหมือนกันค่ะ อีกข้างหนึ่ง แต่ข้างเนี้ย อันอาจจะยากนิดนึงนะคะ เวลาที่เรารีดอะ ถ้าเรารีดแบบ ไม่สนิทหรืออะไรอย่างเงี้ย เราให้เราเช็คตรงนี้อีกทีนะว่าเรารีดฟิล์มลงตรงขอบนี้แล้วเรียบร้อย ไม่งั้นน่ะฟิล์มมันจะเลื่อนเข้ามาข้างในเยอะเกิน หรือเลื่อนไปข้างนอกเยอะเกินนะคะ ตรงนี้มันจะไม่สวยได้ แต่อันนี้เราก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าฟิล์มลงสนิทเรียบร้อย สมดุล balance แล้ว ก็เช็คอีกทีค่ะ ว่าไม่มีฝุ่นนะ ไม่แนะนำให้ใช้ผ้าที่แถมไปให้อย่างนี้เช็คนะคะ เพราะว่าผ้าเนี่ยมันจะมีเศษฝุ่นนะ ใช้นิ้วนะคะ เวลาจะลงขอบอะนะ ใช้นิ้วเช็คงานเลย ถ้ามันมีฝุ่นให้ใช้สกอตเทปค่ะ หรืออะไรแตบๆออกนะคะ ด้วยความเบามือและใจเย็นๆนะ ถ้าคุณที่ซื้อไปติดที่บ้านอะ มีความใจเย็นอยู่แล้วแหละเนาะ เพราะว่าเราต้องค่อยๆทำนะ แต่ที่ร้านอาจจะมีความเร่งรีบ แต่ว่าเราก็มีความชำนาญเนาะในการติดฟิล์ม นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ ไม้ที่เราได้มานี่แหละค่ะ ค่อยๆเก็บงานก็ได้ อันนี้มีแอบมีฟองนิดนึง เมื่อกี้ตอนรีดอาจจะคุยไปก็เอาไม้เนี่ยรีดก็ได้ หรือว่าเอานิ้วเอาสันเล็บอะไรค่อยๆรีดก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อย เป็นไงกันบ้างคะ การสอนติดฟิล์มหลังเครื่อง iPhone ประเภท Pro และ Pro Max นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยวิธีนี้นะคะ ก็ใช้ได้กับทุกรุ่นเลยนะคะของ iPhone เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงขอบมุมทุกอันเลยนะ ฟิล์มตัวนี้เนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ย ใช้เวลารอฟิล์มเซ็ตลงกับเครื่องแล้วเรียบเนี่ยประมาณ 4-5 ชั่วโมงก็เรียบสนิทแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรไปเลยค่ะ หรือว่าเอาเพื่อความชัวร์ก็ทิ้งไว้ข้ามคืนเรียบสนิทแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พี่ภัคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้สำหรับผู้ที่กำลังจะติดฟิล์มหลังเครื่อง iPhone แบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนเราค่ะ